แวนการ์ด V Series แกะกล่อง
สวัสดีครับ ผมไฟเตอร์ไมวันนี้ผมจะมารีวิว V E B ศูนย์ หก มาพร้อมกับสายใหม่ของ ลิงโจ๊กเกอร์ นั่นก็คือ ราชาซากดาวเคราะห์บลันที่มีความสามารถในการทำให้ trigger ส่งผลตรงข้าม และของเสริมรอยัลพาลาดิน คาเงโร่และโนวาแกปเปอร์ โดย หนึ่ง กล่องจะอยู่ที่ราคากล่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มีสุ่มฟอยล์หลังกล่องด้วยนะครับ ไปดูความแข็งแกร่งของการ์ดชุดนี้กันเลย ก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลักขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ใบแรก เริ่มจาก clan ลิงโจ๊กเกอร์ เทพซากดาวเคราะห์บลันลิงเกอร์ มี skill active ช่อง vanguard counter blast หนึ่งจนจบ turn ของคู่แข่ง ความสามารถ trigger ของคู่แข่งนอกเหนือจากการเพิ่มพลังจะเปลี่ยนแปลงตามประเภทดังต่อไปนี้ ถ้าฝ่ายตรงข้าม drive check หรือ damage check เจอ critical trigger vanguard ของคู่แข่งจะลบหนึ่ง critical และถ้าฝ่ายตรงข้าม drive check หรือ damage check เจอ heal trigger จะสร้างความเสียหายใส่แวนการ์ดของคู่แข่งหนึ่ง damage และถ้าคู่แข่ง drive check หรือ damage check เจอ draw trigger คู่แข่งจะทิ้งมือหนึ่งใบ และการเพิ่มพลังของ front trigger จะเปลี่ยนเป็นให้ unit แถวหลังแทน เป็นการที่มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงผล trigger ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ต่อไป ราชาซากดาวเคราะห์บลันมี skill active ช่อง vanguard counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งจนจบ turn ของคู่แข่ง ความสามารถของ trigger คู่แข่งนอกเหนือจากการเพิ่มพลัง จะเปลี่ยนแปลงไปตามประเภทดังต่อไปนี้ ถ้าอีกฝ่าย drive check หรือ damage check เจอ critical vanguard ของฝ่ายตรงข้ามลบหนึ่ง cri จนจบ turn ถ้าฝ่ายตรงข้าม drive check หรือ damage check เจอ heal trigger จะสร้างความเสียหายใส่แวนการ์ดของคู่แข่งหนึ่ง damage ต่อไปไวอัลเตอร์เวกมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี ถ้าในการต่อสู้ครั้งนั้นของคู่แข่งไม่ได้ทำการ call trigger unit สามารถ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งใบ เลือก rear guard ของคู่แข่งที่เป็นเกรดสองหรือสูงกว่า บายการ์ดใบนั้นในสภาพคว่ำเป็นการ์ดที่ช่วยบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามป้องกันด้วย trigger นะครับผม ถ้าไม่ป้องกันด้วย trigger แล้วก็ unit นี้ก็จะมีความสามารถมากยิ่งขึ้น ต่อไปพลซากดาวเคราะห์เลกาลัสมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อคุณได้เช็คพบการ์ดที่มีคำว่าซากดาวเคราะห์ในชื่อการ์ด unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หมื่น จนจบ turn และยังมี skill auto เมื่อ unit นี้ intercept ถ้าแวนการ์ดของเรามีคำว่าซากดาวเคราะห์ในชื่อการ์ด เราดูการ์ดใบบนสุดของคู่แข่งหนึ่งใบ สามารถบายการ์ดใบนั้นได้ ต่อไป Decadal Automata มี skill call ช่อง rear guard unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หมื่น แวนการ์ดของคู่แข่งได้รับ drive บวกหนึ่งทำให้อีกฝ่ายมีโอกาส drive check เจอ trigger มากยิ่งขึ้น เอาไว้เล่นคู่กับความสามารถของบลันนั่นเอง และยังมี skill call ช่อง rear guard trigger unit ที่ drive check พบในการ drive ครั้งที่ สาม หรือมากกว่าของแต่ละ turn จะถูกส่งลง drop zone แทนนำกลับขึ้นมือ ความสามารถของ trigger จะออกผลตามปกตินะครับ ต่อไป แส้ประกายทมิฬฟลีคฮิตเตอร์ มี skill auto ช่อง rear guard turn ละหนึ่งครั้ง เมื่อ trigger unit ลงสนามบนช่องการ์ดของคู่แข่ง ในการต่อสู้ที่ unit อื่นของคุณโจมตี soul blast หนึ่ง unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หมื่นจนจบ turn เป็นการที่ช่วยบวกพลังตัวเองตอนที่ฝ่ายตรงข้ามป้องกันด้วย trigger นะครับทำให้การ์ดใบนี้โจมตีแรงมากยิ่งขึ้น ต่อไปพลซากดาวเคราะห์ไคลัสมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งแสดงการ์ดใบบนสุดของเรา สี่ ใบนำการ์ดเกรดสองหรือสูงกว่าที่มีคำว่าซากดาวเคราะห์ในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือ ที่เหลือลง drop zone เป็นการ์ดที่ช่วยหาของเล่นของสายนี้เลยนะครับ ต่อไปพลซากดาวเคราะห์กีคูมี skill auto ช่องการ์ดเมื่อการโจมตีไม่ hit counter blast หนึ่งเคลื่อนย้าย unit นี้ไปยังช่อง rear guard ของคุณที่ไม่มี unit อยู่ และการ์ดใบนี้ป้องกันแล้วก็จะสามารถ counter blast หนึ่งนำการ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard ได้ และยังมี skill active ช่อง rear guard soul blast การ์ดที่มีคำว่าพลซากดาวเคราะห์ลูลูลิ คุณดูใบบนสุดของกองการ์ดของคู่แข่งหนึ่งใบ สามารถบายการ์ดใบนั้นได้ ต่อไปลูกรักแห่งการสังเคราะห์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านิวเคลียร์ มี skill auto ช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้ boost ถ้าในการต่อสู้นั้นคู่แข่งไม่ทำการ call trigger unit นำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul เลือก unit ของคุณหนึ่งใบได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หมื่น จนจบ turn การ์ดใบนี้สามารถเล่นคู่กับฟลีคฮิตเตอร์หรือไวอัลเตอร์เวกได้นะครับ ต่อไปคลื่นกระแทกปลิดชีพเจ็ตซับมี skill auto ช่อง rear guard เมื่ออยู่ในนี้ boost soul blast หนึ่งในการต่อสู้นั้น คู่แข่งจะต้องทำการ intercept เท่าที่ทำได้ เป็นการที่ช่วยบังคับให้ฝ่ายตรงข้าม intercept นั่นเอง ต่อไปวงแหวนแหลมคมแห่งความสิ้นหวังอัลนิลอมมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้ boost ให้กับแวนการ์ด ถ้าแวนการ์ดของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า และคู่แข่งทำการ call guardian สองใบหรือมากกว่าในการต่อสู้นั้น retire unit นี้จั่วสองใบ ต่อไปเป็นตัวเริ่มพลซากดาวเคราะห์ลูลูลิ ถ้าถูก ride ทับ จะได้จั่วหนึ่งใบ ต่อไปเป็น trigger นะครับแอสเทอรอยวูฟเป็น critical trigger นะครับ ต่อไปพันมังแห่งลูกเตะกัมปนาตเป็น critical trigger นะครับ ต่อไปลูกรักแห่งทฤษฎีซูเปอร์สติงเป็น draw trigger นะครับ ต่อไป Lady Healer แห่งโลกที่ดับศูนย์เป็น heal trigger นะครับ ต่อไป clan รอยัลพาลาดินนะครับ ใบแรกเมไซยานิกลอร์ดบลัสเตอร์มี skill call ช่องแวนการ์ดใน turn ของคุณ ถ้าคุณมี unit ที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดแตกต่างกัน หก ใบ unit นี้ได้รับพลังโจมตีและ critical เพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีพื้นฐานและ critical พื้นฐานของ rear guard ใบนั้นทั้งหมด ถ้าเรามี Blaster ชื่อแตกต่างกัน หก ใบแล้วก็แวนการ์ดจะโจมตีเริ่มต้นที่ หก ครินั่นเอง และยังมี skill auto ช่องแวนการ์ดเมื่อคุณได้เช็คพบการ์ดที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ด คุณสามารถ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่ได้ เป็นการที่ช่วยเติมสนามใน Attack Phase นะครับ ต่อไป Arc Saver Dragon มี skill call ช่อง vanguard หรือจากมือ ถ้าช่อง vanguard และ drop zone ของคุณมีการ์ดที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดที่มีชื่อแตกต่างรวมกัน สาม ใบหรือมากกว่า การ์ดใบนี้เกรดลบหนึ่งสามารถนำการ์ดเกรดสามมา ride ทับการ์ดใบนี้ได้นะครับ และยังมี skill auto ช่อง vanguard เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนาม counter blast สาม soul blast สาม เลือกการ์ดที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดจากกองการ์ดจาก drop zone จาก soul และ damage zone ของคุณไม่เกินอย่างละ หนึ่ง ใบ โดยผลรวมไม่เกิน สาม ใบ call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear guard และสลับกองการ์ด เป็นการ์ดที่ช่วยเติมสนามนั่นเอง ต่อไป Blaster Arrow มี skill call ช่อง rear guard ถ้าคุณมี unit ที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดแตกต่างกัน หก ใบ unit เหล่านั้นจะไม่ถูกเลือกจากความสามารถของคู่แข่ง และยังมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนาม ถ้าคุณมี unit ที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดชื่อแตกต่างกัน สาม ใบหรือมากกว่า ทิ้งการ์ดจากมือของคุณ หนึ่ง ใบ ค้นหา Arc Saver Dragon จากกองการ์ดไม่เกิน หนึ่ง ใบ แสดงให้ฝ่ายตรงข้ามดูและนำกลับขึ้นมือ จากนั้นสลับกองการ์ดนะครับ เป็นการ์ดที่ช่วยหา Arc Saver นั่นเอง ต่อไป Blaster Rapier มี skill call ช่อง rear guard ถ้าคุณมี unit ที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดชื่อแตกต่างกัน หก ใบ unit นี้ได้รับพลังโจมตี หมื่นห้าพัน และยังมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีใส่ vanguard ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Blaster หรือ Arc Saver ในชื่อการ์ด ดูการ์ดใบบนสุดของเรา หนึ่ง ใบนำการ์ดใบนั้นไว้บนสุดหรือล่างสุดของคุณ เป็นการ์ดที่ช่วยเรียงกองของเรานะครับผม ต่อไป Blaster Javelin มี skill call ช่อง rear guard ในการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ถ้า vanguard ของเรามีคำว่า Blaster หรือ Arc Saver ในชื่อการ์ด unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สองพัน เป็น boost หมื่น นั่นเอง และยังมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้ boost ถ้าคุณมี unit ที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดแตกต่างกัน หก ใบ คุณเลือก rear guard แถวหน้าของคู่แข่ง หนึ่ง ใบ บายการ์ดใบนั้น ต่อไป Blaster Dagger มี skill call ช่อง rear guard ถ้าคุณมี unit ที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดแตกต่างกัน หก ใบ unit เหล่านั้นได้รับความสามารถ boost และยังมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อ vanguard ของคุณที่มีคำว่า Blaster หรือ Arc Saver ในชื่อการ์ดของคุณโจมตีฮิตคุณสามารถนำ unit นี้กลับขึ้นมือได้ ต่อไป t e l e f i t e r Dragon มี skill auto ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนาม counter blast หนึ่งเลือกแถวตั้ง หนึ่ง แถว คุณสามารถ call การ์ดจากมือไม่เกิน สอง ใบ ลงช่อง rear guard ของแถวตั้งที่เลือก unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าพัน จนจบ turn ถ้า call สอง ใบ ได้จั่วหนึ่งใบ ต่อไป ปราดผู้หมุนรอบเบล มี skill call ช่อง rear guard หรือช่องการ์ดปราดแห่งวงคลื่นกาหน้าทั้งหมดที่อยู่บนช่อง rear guard หรือช่องการ์ดจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าพัน และ shield เพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน ต่อไป ปราดแห่งวงคลื่นทาน่ามี skill call ช่อง rear guard หรือช่องการ์ดปราดผู้หมุนรอบเบล ทั้งหมดที่อยู่ช่อง rear guard หรือช่องการ์ดได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าพัน และ shield เพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน การที่เอาไว้เล่นคู่กับเบลนะครับผม ต่อไปอัศวินผู้ล่าเริงกุนฮิว มี skill auto ช่อง rear guard เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนาม ถ้าคุณมี rear guard ห้าใบ soul blast สองใบ จั่วหนึ่งใบ การที่ช่วยเติมมือนะครับผม ต่อไป clan คาเงโร่มาดูกันที่ใบแรก Dragonic Overlord The Great มี skill auto ช่อง vanguard เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนาม call Dragonic Neo Flame จาก drop zone ของคุณไม่เกินหนึ่งใบ ลงช่อง rear guard เป็นการ์ดที่เล่นคู่กับ Dragonic Neo Flame นะครับ และยังมี skill auto ช่อง vanguard turn ละหนึ่งครั้ง เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี ถ้าใน soul ของคุณมีการ์ดเกรดสาม counter blast หนึ่งทิ้งมือของคุณ สอง ใบ stand unit นี้และ Dragonic Neo Flame ของคุณ หนึ่ง ใบ และ unit เหล่านั้นลบหนึ่ง drive จนจบ turn เป็นการที่ช่วยทำรอบตีคู่กับ Dragonic Neo Flame นะครับ ต่อไป Dragon Full Armor Blaster มี skill call ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามพัน และยังมี skill auto ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard เมื่อลงสนาม soul blast สอง เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ retire การ์ดใบนั้น จากนั้นดูการ์ดใบบนสุดของเรา เจ็ด ใบ แสดงการ์ดที่มีคำว่า Overlord ในชื่อการ์ดไม่เกิน หนึ่ง ใบ จากนั้นนำกลับขึ้นมือ และสลับกองการ์ด เป็นการที่ช่วยหา Overlord กลับขึ้นมือนะครับ ต่อไปซาเบลดากนิวมี skill auto ช่อง vanguard เมื่อ unit นี้โจมตีฮิตจั่วหนึ่งใบ และยังมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก retire ใน turn คุณ retire unit นี้จั่วหนึ่งใบ การที่ช่วยเติมมือของเรานะครับ ต่อไป Dragonic Neo Flame มี skill auto ช่อง rear guard เมื่อ Dragonic Overlord The Great ของคุณโจมตี unit นั้นได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าพัน จนจบการต่อสู้ จากนั้นสามารถ counter blast สอง unit นั้นได้รับ critical บวกหนึ่งจนจบการต่อสู้ การที่ช่วย buff ให้ Dragonic Overlord The Great มีพลังและมีคริมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปไฟเลดดากอนมี skill auto ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งคุณส่งการ์ดหนึ่งใบบนสุดของกองการ์ดของคุณลง drop zone เลือก rear guard ของคู่แข่งตามจำนวนเกรดที่ถูกส่งลง drop zone retire การ์ดเหล่านั้น ถ้าไม่ได้ retire เลยแม้แต่หนึ่งใบ unit นี้บวกหนึ่งคริจนจบ turn เป็นการที่ช่วย retire สนามของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม และถ้า retire ไม่ได้แล้วก็ unit นี้จะบวกอีกหนึ่งครินั่นเอง ต่อไป Dragonic Burnout มี skill active ช่อง rear guard turn ละหนึ่งครั้ง counter blast หนึ่งนำการ์ดเกรดสองหรือสูงกว่าจาก drop zone ของคุณหนึ่งใบกลับเข้าใต้กอง เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ retire การ์ดใบนั้น การที่ช่วยวนของนะครับผมและยังได้ retire ฝั่งตรงข้ามอีกต่อไปไวเวิร์นสไตล์กาจิวเบิร์ดมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อ unit เผ่า Flame Dragon ของคุณใบอื่น ลงช่อง vanguard หรือช่อง rear guard unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าพัน จนจบ turn ต่อไป ดากไนวาริสมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อลงสนาม ถ้า rear guard ของคู่แข่งมี สาม ใบหรือต่ำกว่า unit ทั้งหมดของคุณอยู่แถวตั้งเดียวกันกับ unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามพัน จนจบ turn เป็นการ์ดที่ช่วย buff พลังในคอลัมน์เดียวกันนะครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่มีสนาม ต่อไปจอมเวทมังกรมารคินนารา มี skill active ช่อง rear guard counter blast หนึ่ง retire unit นี้ คุณเลือก rear guard ของคู่แข่ง สาม ใบ retire การ์ดทั้งหมดของคู่แข่งนอกเหนือจากการ์ดที่เลือก ถ้าอีกฝ่ายมี rear guard ห้า ใบแล้วก็เราจะได้ retire ถึง สอง ใบเลยทีเดียว ต่อไป Calamity Tower Wyvern มี skill active ช่อง rear guard soul blast หนึ่ง retire unit นี้ vanguard ของคุณ หนึ่ง ใบได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หมื่นห้าพัน จนจบ turn เอาไว้เล่นคู่กับ Dragonic Overlord the Great นะครับ เพราะว่า vanguard ของเราโจมตีได้ถึง สอง รอบ ต่อไปมาดู clan โนวาแกปเปอร์กันเลย ใบแรก สัตว์เทวะเอเซอร์ดราก้อนมี skill auto ช่อง vanguard เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งใบ call การ์ดจากมือคุณหนึ่งใบลงช่อง rear guard และทำการโจมตี vanguard ของแข่งด้วย unit นั้น และถ้าโจมตีไม่ฮิตจนจบการต่อสู้นั้น stand unit นั้น เป็นการ์ดที่มีความสามารถในการโจมตีใน ride phase นั่นเอง และยังมี skill auto ช่อง vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี counter blast หนึ่ง stand rear guard ของคุณหนึ่งใบ เป็นการ์ดที่ช่วยทำรอบตีได้นะครับ ต่อไป เคลดอลเมคานิก มี skill auto ช่อง rear guard เมื่อลงสนาม ถ้าคุณมีจำนวนการ์ดบนมือและ rear guard รวมกัน สี่ ใบหรือต่ำกว่า จั่วหนึ่งใบ และยังมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อคุณทำการ counter blast retire unit นี้ counter charge หนึ่งใบ การ์ดที่ช่วยหงาย dam นะครับ ต่อไป Insight Riser มี skill auto ช่อง vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี counter blast หนึ่ง stand rear guard ทั้งหมดที่อยู่บนช่อง rear guard ที่เพิ่มขึ้นมา เป็นการที่ช่วย stand rear guard ที่อยู่ในช่อง Accel นะครับ ต่อไป Genocide Jack มี skill call ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard ใน turn ของคุณ unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หมื่น และยังมี skill call ช่อง rear guard unit นี้ไม่สามารถ stand ใน stand phase ของคุณได้ และยังมีอีกหนึ่ง skill การ์ดใบนี้มีถึง สาม skill เลยทีเดียว Active ช่อง rear guard turn ละ หนึ่ง ครั้ง rest rear guard ของคุณ สอง ใบ stand unit นี้ เป็นการ์ดที่เอาไว้เล่นคู่กับสัตว์เทวะเอเซอร์ดากอนนะครับผม เพราะว่าเอเซอร์ดากอนจะมีความสามารถในการทำให้ rear guard ของเราโจมตีได้ใน ride phase ถ้าใน turn เรา unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หมื่น นะครับ ต่อไปเมกันตอนพาวเวอร์ตอนมี skill auto เมื่อ unit นี้ที่ rest อยู่ถูก retire จากช่อง rear guard นำการ์ดเผ่าฮีโร่จาก drop zone ของคุณหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือ ความสามารถนี้สามารถใช้งานในชื่อการ์ดเดียวกันได้เพียง turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้น ต่อไป สัตว์เทวะแบ็กโททัสมี skill auto ช่อง rear guard turn ละหนึ่งครั้ง counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง stand unit นี้ และทำการโจมตี vanguard ของคู่แข่ง ถ้าโจมตีไม่ฮิตแล้วก็จนจบการต่อสู้นั้น stand unit นี้ เป็นการที่ช่วยในการโจมตีใน main phase นะครับ ต่อไปสัตว์เทวะสกาเลตเบิร์ดมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนามใน main phase ของคุณ soul blast หนึ่งใบ stand unit ทั้งหมดของคุณ ถ้า stand สองใบหรือมากกว่า และใน soul ของเรามีสัตว์เทวะ White Tiger อยู่ เราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ เป็นการ์ดที่ช่วย stand การ์ดที่โจมตีใน main phase นะครับ ต่อไป Refueling Riser มี skill auto ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี unit อื่นของคุณหนึ่งใบได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามพัน จนจบ turn ถ้า unit นั้น rest อยู่จะบวก ห้าพัน แทนบวก สามพัน นะครับ ต่อไป ผู้ประกาศร้องเล่นเต้นเดิน Shout มี skill auto ช่อง rear guard rest unit นี้คุณและคู่แข่งแสดงการ์ดใบบนสุดหนึ่งใบของตัวเอง ถ้าเกรดเหล่านั้นแตกต่างกัน fighter คนที่แสดงที่เป็นเกรดสูงกว่าจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ และ fighter ฝ่ายที่เป็นเกรดต่ำกว่าจะได้ soul charge ถ้าเกรดของการ์ดใบนั้นเท่ากัน คุณและคู่แข่งจะได้จั่วหนึ่งใบ ต่อไป สัตว์เทวะ White Tiger เป็นตัวเริ่มนะครับผม เมื่อถูกไล่ทับจะได้จั่วหนึ่งใบ ต่อไปเราไปดูการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องกันเลยครับ
เข้าช่วงรีวิวการ์ดหลังกล่องกันนะครับผม มาเริ่มกันที่ใบแรกเลยนะครับ Messianic Lord Blaster นะครับผม เป็นฟอยล์ full art นะครับผม แล้วก็มีปั๊มทองอยู่ข้างหลังนะครับ background จะเป็นสีส้มนะครับผม แล้วก็มีปั๊มทองตรงชื่อนะครับผม เป็น Messianic Lord Blaster นะครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับผม Dragonic Overlord The Great นะครับผม เป็นฟอยล์ full art นะครับผม แล้วก็ background จะมีปั๊มสีทองเหมือนกันครับผม แต่ข้างหลังของ Overlord จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มีชื่อสีทองนะครับผม เป็น Dragonic Overlord นะครับผม ต่อไปนะครับผม เทพซากดาวเคราะห์บันลิงเกอร์นะครับผม เป็นฟอยล์ full art นะครับผม แล้วก็มีปั๊มทองอยู่ข้างหลังนะครับผม และการ์ดใบนี้จะเป็น background สีดำเทานะครับ สีดำเทา ก็มีชื่อเหมือนกันนะครับผม เทพซากดาวเคราะห์ครับผม บันลิงเกอร์นะครับ ต่อไปครับผม สัตว์เทวะเอเซอร์ดากอนนะครับผม เป็นฟอยล์ full art นะครับผม แล้วก็มีปั๊มทองอยู่ข้างหลังด้วยครับ แล้วก็ background จะเป็นดำเทาเหมือนกับบันลิงเกอร์เลยครับผม แล้วก็มีปั๊มชื่อนะครับผมเอเซอร์ดากอน ต่อไปนะครับเป็นการ์ด reprint นะครับผมเป็น draw trigger ของลิงโจ๊กเกอร์นั่นเอง เป็น foil full art นะครับผม แล้วก็เป็นลูกคลื่นนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นฟอนต์นะครับผมลาย Messianic Lord Buster นะครับเป็นฟอยล์ลูกคลื่นนะครับผม นี่เลย ข้างหลังจะเป็น background สีขาวด้วยครับผมเป็น เงาสีเทาๆ ถ้าน้องๆสุ่มได้หลังกล่องสองใบไม่ต้องตกใจไปเพราะว่าน้องๆจะสุ่มได้เป็น Blaster Blade ลายเซ็นนั่นเองมีแค่สองร้อยใบเท่านั้นนะครับจะมาพร้อมกับหลังกล่องเลยนะครับผมแต่หลังกล่องใบอื่นก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะครับผมว่าจะได้ใบไหนมั่ง นี่ครับผม Blaster Blade ลายเซ็นครับเป็นฟอยล์ full art ลูกคลื่นนะครับผมแล้วก็มีลายเซ็นตรงกลางสีทองครับ สวยงามมากเลย ต่อไปการ์ด rate พิเศษครับผมถ้าการ์ดใบนี้อยู่รวมกันแล้วก็จะสวยมากๆเลยเริ่มจากใบแรกนะครับผม เซนโดไอจินะครับผมที่เป็นฟอยล์ของเมเซยานิกนั่นเองเป็นฟอยล์ลูกคลื่นนะครับผมฟอยล์ full art ลูกคลื่นจากนั้นแล้วก็มีปั๊มทองครับผมเขียนชื่อนะครับผมเซนโดไอจินะครับ เป็น Messianic Lord Buster นะครับผม การ์ดนี้จะอยู่ช่องแวนการ์ดนะครับ ต่อไป Blaster Rapier นะครับผม เป็นฟอยล์ full art ลูกคลื่นนะครับ แล้วก็มีปั๊มทองเป็นมิซากินะครับผมคนนี้จะเป็นมิซากินะครับ ไปที่สามครับผม Blaster Arrow นะครับผม เป็นฟอยล์ full art ลูกคลื่นนะครับ แล้วก็ปั๊มทองจะเป็นโคลินนะครับผมตามชื่อโคลิน Blaster Arrow ใบต่อไปครับผม Blaster Javelin นะครับผม เป็นฟอยล์ full art ลูกคลื่นเหมือนกันครับผม ก็ปั๊มทองจะเป็นนาโอกินะครับผม ต่อไปนะครับผม Blaster Dagger นะครับผมเป็นฟอยล์ full art ลูกคลื่นเหมือนกันเลย แล้วก็มีปั๊มทองครับผม ชินโกนะครับผม และใบสุดท้าย Blaster Blade เป็นฟอยล์ full art ลูกคลื่นนะครับ ก็เป็นอีบุกินะครับผมคนเล่นดีลิเตอร์นั่นเองครับ ปั๊มทอง สวยมากเลย นี่แหละครับพอรวมกันแล้วก็จะสวยมากๆเลยครับผม
ถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อ่านทุกคอมเมนต์สำหรับวันนี้ไฟเตอร์ไม้ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ